ก็สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมก็ ได้พระสิบชาตินะครับ เป็นพระสิบชาติ กุวัดกระชายนะครับนะ เป็นพิมพ์สมาธิใหญ่นะครับ ได้มา ได้มาสององค์นะครับ วันนี้ก็เลยว่าว่างๆก็เลยว่าจะมาไลฟ์ให้ดูเล่นๆเนาะ อ่า อันนี้เป็นพระสิบชาติที่ลงรักนะครับ ลงรักมาแต่เดิมนะครับ เป็นพระที่เนื้อหาดูง่ายนะ เดี๋ยวอยากให้ดูทีละองค์นะครับเนาะ องค์นี้ก็ ลงรักมาเดิมๆนะครับ ลงรักนะครับ ขนาดไม่หนามากครับ อยากให้ดูเนาะ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็ลงชาติมานะครับพี่ๆ เป็นชาติแดงนะครับ ด้านข้างนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยตัดด้านข้างด้านล่างนะครับ อ่าถ้ารอยตัดแบบนี้ก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นองค์ที่เก้านะครับพี่ๆนะ อันนี้ก็อันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับ แต่รอยตัดมันเหมือนจะเป็นองค์ที่เก้าเลยนะ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ อ่ะอันนี้เป็นอ่า ลักนะครับ ลักที่เขาลงไว้เดิมๆนะครับพี่ๆ นี่ ก็อ่าเทคนิคเนาะ องค์นี้ก็ ลักเก่านะครับอย่าดูลักเก่า ตรงนี้ก็แดงเลยนะพี่นะ ส่องดูดีๆนะครับ ตัวจริงลักท่านจะแดงกว่าใน อ่ากว่ากว่าในกล้องในที่ผมส่องให้ดูนะครับนะ ส่องไปแล้วก็ลักก็จะแดง แดงแล้วก็แตกเป็นใยๆใยๆเลยนะครับ อ่าลักมีมีทำมีทำเลียนแบบนะครับ แต่เขาจะไม่ได้เก่า เก่าแบบใช้เวลานะครับ เขาจะ เขาก็จะใช้การ อบครับ อบแห้งอะไรประมาณนั้น ทำให้แห้งเร็วๆนะ ลักร่อนๆคนดูก็อาจจะดูเก่าเนาะ อันนี้ก็ต้องดูพิมพ์ด้วยนะครับ พิมพ์ต้องคมเท้าเป็นเท้าเลยนะครับ เท้าไล่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็มาแนะนำวิธีการดูง่ายๆเนาะ อันนี้ก็เป็นขอบนะครับ ขอบด้านข้าง เป็นชาตินะครับ ชาติด้านหลังเนาะ องค์นี้ องค์นี้เป็นพระที่ผ่านการใช้งานมานะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวผมลงกล้องด้านหลังให้ดูเนาะ อันนี้เป็นชาตินะครับ เห็นไหมครับ ชาติที่ที่เขาลงไว้เก่าๆเนี่ยเขาจะซึมไปในเนื้อเลยนะครับ ซึมเข้าไปในเนื้อแล้วก็บริเวณที่ ไม่ถูกถูกสัมผัสมากๆ ชาติก็จะหลุดออกไปนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณร่องลึกๆๆๆๆๆนี่ก็จะมีมีชาติเนาะ มีชาติ อ่ามีชาติอยู่ในร่องนะครับ นี่ครับ เป็นเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติที่ใช้ดูพระง่ายๆเนาะ อ่ะอันนี้เป็นลักนะ องค์นี้ติดหน้าตานิดนึงนะครับนะ องค์นี้องค์นี้ติดหน้าตานิดนึง เป็นพระที่ที่ผ่านการใช้มาเนาะ สังเกตก็จะมีคราบ คราบเหงื่อคราบอะไรเนี่ยครับ อ่า ประมาณนั้นเนาะ จริงๆก็ล้างออกก็ได้นะ ล้างล้างออกเพื่อความสวยงามเนาะ แต่เพื่อความเดิมๆที่สุดเนาะ ก็ทิ้งไว้เพื่อความดูง่ายคลาสสิกนะ ต่อมานะ เดี๋ยวผมมาดูต่อมา อ่าองค์ต่อมาก็เป็นพิมพ์สมาธิเหมือนกันนะครับ องค์นี้ตัดทั้งหมด สี่ด้านเลยเนาะถ้าสันนิษฐานก็น่าจะเป็นองค์ที่สาม สามนะครับ องค์ที่หกอะไรประมาณนั้นนะเดาๆเดี๋ยวเราก็ไปดูแม่พิมพ์กันอีกทีก็จะชัดเจนกว่าเดิมนะ องค์นี้ก็อ่าก็เป็นพระใช้งานมาเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างใช้งานมาเนาะ อ่า เป็นพระที่ดูง่ายนะรักองค์นี้เป็นรักเดิมนะด้านหลังเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ เหมือนกันนะครับผ่านการใช้งานเนาะ ก็สึกล่อนไปบ้างจริงๆก็ ส่ององค์นี้ส่องดีๆมันจะมีอ่ารอยแล่หลุดคล้ายๆพระโคงลำพูนอะไรประมาณนั้นนะเป็นเทคนิคการดูคล้ายๆกันนะครับมัน ก็จะมีเป็นรอยแล่หลุดเป็นรูเข็มรูเข็มรูเข็มหลุดไปอะไรมันเป็นธรรมชาติพระเนาะไม่ใช่อ่า อ่าบางองค์ก็มีรอยกาบไอ้รอยแกบหลุดอะไรประมาณนั้นอย่างที่เขา อ่าเขาเรียกกันเนาะพระอยุธยาเขาจะมีเยอะเนี่ยครับเห็นไหมครับ มันนะครับมันจัดนะองค์นี้นะ ชาตินะครับนะ อ่า นี่ก็อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับนะ ด้านข้าง องค์นี้รักเดิมนะรักเดิมเดี๋ยวผมจะเปิดส่องให้ดูนะครับรักเดิม เห็นครับเป็นรักแดงนะครับพี่เห็นไหม รักแดงนะครับ ส่องแล้วข้างในก็จะแดงแดงเลยส่องเข้าไปนะครับ อ่ารักก็จะเป็นคล้ายๆแตกนะฮะใยใยใยเป็นใยใยใยนะครับ บริเวณที่หนาหน่อยจะเป็นร่องหน่อยก็จะเข้มเข้มหน่อยนะ อ่านี่เป็นพระนะครับสิบชาติที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูกันเนาะ เป็นพระที่ดูง่ายทั้งสององค์นะครับ เก็บดูง่ายนะสบายใจนะครับนะในในอนาคตก็เป็นเป็นสมบัติเป็นมูลค่าเพิ่มให้กับลูกหลานได้นะครับเก็บถูกทาง พระแบบนี้เป็นพระที่อ่าคลาสสิกนะพี่นะมัน เป็นพระที่ลงรักนะลงรักเดิมๆนะครับลงรักเดิมๆดูง่ายๆนะ แบบ แท้จ๋าๆเลยนะผม อ่า หากพี่ท่านใดชอบ หรือสนใจก็ทักมาคุยกับผมได้นะครับนะหรือว่า อ่าสอบถามเป็นความรู้อะไรก็ได้นะแนะนำกันได้ก็จะพยายามแนะนำให้ดีที่สุดนะครับนะ ผมเก็บดูง่ายๆนะ ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ